บุ้มบุ้มสองทีน่าจะ อาร์ พี จี
ผู้ชายก็มีนะ
มีไหมครับ นั่นแหละ น่าจะเป็น อาร์ พี
แปลกมันขึ้นมายังไง ไม่ใช่ มันมีตัวหนึ่งอะ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิต R สิบห้า Touring นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่บ้านบุญเลอนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอนมันจะอยู่ใกล้กับกอเซโลเลยนะครับผมห่างกันประมาณห้ากิโลเนาะเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปเส้นทางใหม่นะครับ มันจะไม่ใช่ทางลัดที่สิบแปดกิโลเหมือนครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมีพี่ตึงครับเดี๋ยวพาเที่ยวนะครับกับแฟนแกแล้วก็น้องเต้ไรเดอร์คิกนะครับผมเป็นผู้ร่วมเดินทางนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูการเดินทางกันครับนะครับอันนี้สแกนจ่ายได้ก่อนครับ
ได้ค่ะ
เอาก็ห้าสิบผังครับผมทางนี้ก็จะเป็นทางลัดไปกอเซโลนะครับผมตรงนี้จะเป็นสิบแปดกิโลที่เรามากันครั้งที่แล้วนะครับตรงนี้แต่เราจะไม่ไปนะเราจะตรงไปทางนี้นะครับผมตรงนี้จะยากนะครับผมทางสิบแปดกิโลตรงนี้จะเป็นทางลัดนะมันจะยากกว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทางที่มันง่ายนะครับแต่ว่ามันจะอ้อมไกลหน่อยนะครับผมไปไปเลยทุกคนจากทางสามแยกที่เรามาเมื่อกี้นะครับก็เจอบ้านชิวัดเดอร์นะครับตรงนี้นะครับผมก็อยู่ไม่ไกลจากเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังดูเส้นทางอยู่ว่าจะไปทางไหนขับมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะเจอถนนแบบดีๆแบบนี้นะครับคนแล้วก็จะเจอนี่นะครับหมู่บ้านห้วยแห้งหมู่ที่สิบนะครับผมแล้วก็ต้องเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับผม
บ้าน
เข้าไปตรงนี้เนาะกลับเข้าสู่ทางดินเหมือนเดิมก็จะมีป้ายบอกเล็กๆอยู่นะครับผมเออสีขาวๆนะอ๋อไงโรงเรียนบ้านบุญเลอหมู่ที่ห้าอีกสิบห้ากิโลนะครับจากทางนี้นะครับ
ไปแล้ว
ไปลุยกันครับผม สิบห้ากิโล อื้อหือ ชอบจริงๆนะทุกคน โอ้ยดีเลย อ่าขาขึ้นเนี่ยมองไม่เห็นทาง ฝุ่นเยอะจัด ถ้าเจอสามแยกตรงนี้ก็ ให้ตรงไปนะครับตรงไปทางนี้ เจอกอซิโลตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านบุญเลอแล้วนะครับผมจะอยู่ตรงแยกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมทุกคนคือ ไปบ้านบุญเลอนะครับตรงนี้ บ้านบุญเลอจุดที่ท่องเที่ยวก็คือจะเป็น ม่อนเดียวดายนะครับผมตรงนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวนะ นี่เลยฮะ ก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดิน คือไปทางนี้นะครับบุญเลอ ส่วนทางนี้สามารถไปกอเซโลได้นะครับผมทางนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แวะซื้อของกันตรงนี้นะครับดูนะครับ <laughs> สภาพเป็นไงบ้างครับผมพี่ๆเฮ้ย
เฮ้ยเอ็มขึ้นทางไหนกันอ่ะ
อันนี้ทำไมใหม่กิ๊กเลยอะ
เอ็มขึ้นทางไหนกันมา
ตามพี่มานั่นแหละ
เฮ้ย ตัวเองมีผลเต็มแล้วทำไมข้าไม่เห็นมีเลยวะ
แม่งทิ้งระเบิด
อันนี้ Air Flow แต่ว่าฝุ่นฝุ่นเข้าเต็มเลย
เอ็งเอ็งเอ็งไปทางไหนมากันอ่ะ
ทางของฝุ่น ทางของฝุ่น
ไปแวะกอเซโลมาพี่
นี่นี่อยากโชว์รองเท้ามากออฟออฟ ไม่ออฟฟอร์ดนะออกเล็ต <laughs> รองเท้า ดี ไอ วาย ของเจ้ายุทธมานะ
เฮ้ยพี่ไอเขาเดี๋ยวผมตัดเสื้อนี้ทิ้งก่อน
นี่ข้างข้างนี้มีแค่เลยทุกคนเดี๋ยวข้างนี้นี่นี่รองเท้ากาด
ไปทุกคนลุยกันต่อครับทางนี้ อีกแปดร้อยเมตรนะครับผม โอ้ยฝุ่น ฝุ่นเยอะจริงทุกคน <laughs> ดูดิยอม โอเคครับ เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์ก่อนนะทุกคน อือหือฝุ่น นี่ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเลยนะครับ
แค่สี่แปด
เติมครับผมเหลืองเหลือง
เขาก็มาได้เราก็มาได้ ที่ข้างพี่ดีกว่า
ไหนดีวะไอ้ติดนี่เนาะ
ใช่ใช่
คมเลยผมไอ้สติกเกอร์ตัวเล็ก
เดี๋ยวพาเที่ยวโน่นติดใหญ่
เดี๋ยวมาเที่ยวอยู่ไหนอะติ๊กเกอร์หมด
ๆเหรอ
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ใช่ไหม
ไม่เหรอ
<laughs> มาติดสติกเกอร์ไง
เดี๋ยวมาเที่ยวติ๊กเกอร์หมดท่านน้องไม่หมดแล้วนะต่อไม่เป็นไรครับไม่ได้แปะไม่เป็นไรครับ
นี่เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมาด้วยแปะแปะตู้เจียวว่ะ
<laughs> ตัวนี้ครับก๋วยเตี๋ยวร้านเออก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดินนะครับผมมากินได้ เต็มแล้วเนี่ยพี่ <laughs> ไปลุยกันต่อ นี่ไงทุกคนป้ายทะเลหมอกสองแผ่นดินนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาถ่ายรูปกันนะฮะ โน่นไปทางนู้นเลยทุกคน โอ้โห ถึงแล้วนะครับทุกคนม่อนเดียวดาย จุดนี้เลยนะฮะที่มีต้นกล้วย
ทำไมเรามองมาไม่เห็นว่าตอนเช้าหมอกมันบัง
อะไรครับ
หมอกมันบังใช่ไหม
เอออยู่ใกล้ๆเองอ่ะตรงนั้นตรงกอเซโลที่เราอยู่กันนะครับ
ใช่
อันนั้นจะเป็นลานกางเต็นท์ใหม่
นี่แล้วก็อันนี้คือทางที่ขึ้นวัดข้างบนถูกป่ะที่เขาบอกมีวัดเจดีย์
ตรงนั้นจะเป็นลานกางเต็นท์เก่า
ยุทธวิวเดียวกันมุมเดียวกันแต่
ใช่มุมเดียวกันแต่คนละฝั่ง
มันบังผมเฉย
ไอจุดแรกที่ข้างอยู่ข้างล่างอ่ะ
นี่มันเกียร์ใหม่
แล้วตรงที่เราไปจอดรถแล้วมันจะมีเหมือน
ดูมันเกียร์ใหม่
เป็น
แท่นพระหรืออะไรอ่ะ
แท่นพระที่เองเดินเข้าไปดูมัน
ที่มันเป็นทำเป็นไม้ไผ่อยู่อ่ะ
ที่มีเจดีย์อ่ะ
นั่นอ่ะ
เออ
ที่มันกั้นอยู่
เขาเกี่ยเขาเกี่ยขึ้นไปให้กลางอีกเว้ย
เออดีอ่ะเมื่อก่อนยังไม่มีเลยนะ
กูบอกให้หน่อยทางเจริญกูบอกให้เลย
ไม่มี เดี๋ยวว่าแต่เมื่อก่อนเลยเดือนที่แล้ว <laughs> ที่เรามา
เออ เพิ่งผ่านมาเองนะเนี่ย
ลุงนี้มาทางนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ที่อยู่ใกล้กันนิดเดียวไอ้กอเซโล
จ้าเรามารีวิวทางใหม่ไง
ทางใหม่มาง่ายกว่าเดิมนะฮะแต่ฝุ่นเยอะ
ไม่ต้องรีวิวไปทางใหม่ ลงพอหรือเปล่าเต็นท์ใหญ่
อ๋อพี่ตอนเช้าหมอกมันจะอยู่ประมาณเอง
ใช่ เนี่ยโอ้โหแบบ
นี่เดี๋ยวเรียงกันเลย
เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยหมอกเต็มแน่นอน
เต็นท์
เป็นไม้แบบนี้ครับ ใช่ปะ
ฝุ่นทุกคน สุดจัดดูดิ
ใช่
ทันอยู่นะทัน
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน มุมนี้เลยนะครับแล้วก็ทำอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็จะเจอหมอกเลยนะครับตรงนี้นะบริเวณนี้นะครับ หมอกจะยาวเลยนะครับไปถึงตรงนู้นเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ติดไฟเป็นอาณาเขตของเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมซื้อใน Lazada นะผมผมยาวทั้งหมดหกเมตรนะครับ บวกกับของน้องเต้อีกสี่เมตร ยาวถึงนู่นเลยนะครับผม
ไม่นะไม่ได้หมักนะ
อันนี้แม่ครัวของเรา
ไม่ได้ห่อแล้วมัน
อ้าวเหรอ
กำลังทำอาหารนะฮะ
ดีนะไม่ทอด
วันนี้ทำอะไรกินครับแม่ครัว
เนื้อทอด
เนื้อหรือหมู
อืม
เนื้อเหรอ
แล้วก็ หมูซี่โครงย่าง
ซี่โครงหมูย่าง
อือหือ
สามชั้นย่าง
กินดีอยู่ดีครับผักเราไม่กินครับผมเรากินแต่เนื้อ
ไม่เนื้อฟรีไม่ได้ซื้อ
<laughs> มีสปอนเซอร์ครับผม
สปอนเซอร์
<laughs> อยู่สวยมากทุกคน
ฝากคุกแป๊บ
กอเซโลนะครับ ฝั่งนู้นคือ เป็นฝั่งพม่านะฮะ หวังว่าคุณเอ่อหวังว่าคืนนี้จะไม่มีลูกปืนนะ
อย่าทักดิ เดี๋ยวมา
<laughs> พระอาทิตย์กำลังตกสวยเลยนะทุกคนอันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ
แรงเขา
อ๋อพี่นี่คือเนื้อ
นี่เพื่อนของเรา
ต้นนั้นเหรอที่ที่มันเป็นขาวผมก็
เต็นท์สวยมาก อือหือฝีมือการหุงข้าวไม่ธรรมดานะฮะ
เรียนลูกเสือมา
นี่
โอ้ยเอาหมดเลยเหรอแบ่งไหม
สองรอบเหรอพี่
เออ จะสู้ได้เปล่าอันนั้นมันเป็น มองอะไรกูดีว่ามึง
อืมหอมหอมเนื้อย่างหอมเนื้อทอด
แหมถ้าแบบ กูไม่แจกมึงก็ไม่เคยไอโฟนมาถ่าย
กินไหมกินไหม
มาเร็วๆ ไอ้คันนั้นอะ แล้วก็กลับมาเปลี่ยน
ไม่ใช่
มันมีตัวหนึ่ง
สงสารหมา
สงสารหมา
มันตกไปในหนัง
แต่เขาไม่มีที่แบบว่าเก็บขยะเป็นที่ทางเรา
ปุ้มบุ้มสองทีน่าจะ อาร์ พี จี
เมื่อเช้าก็มีนะ
มีไหมครับ นั่นแหละ น่าจะเป็น อาร์ พี
ทางดาวเขาได้ถ้าแบบขึ้นเนี่ยเอาละแต่ว่าเราก็เลี่ยงไม่ได้ไงพี่แบบเนี้ย
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นนะครับผม อีกสัก แปดโมงครึ่งมันก็จะเต็ม อีกหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนเช้าผมตื่นมาตอนช่วง ประมาณตีห้านะครับมาถ่ายรูปดาวสวยมากนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเก้าโมงครับทุกคน หมอกขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ สวยเลย หมอกฟุ้งนะครับทุกคน สวยงาม ตอนนี้พวกผมก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม ร้านจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ครับผมครับพี่ ครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่ครับ ครับเจอกันพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปตรงป้ายทะเลหมอกสองแผ่นดินก่อนนะครับผม
เมกะพอตอ่ะ
ตอนเช้าเนาะ
เออที่เออที่มันเป็นแบบลิฟต์อ่ะ
ตอนนี้ก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะทุกคน จอดตรงนี้เลยนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่จุดชมวิวแบบสวยสุดเลยนะฮะ
กินใจไหม
เห็นไหมมีหมอกข้างหลังนะครับทุกคน สวยงาม อันนี้คือชื่อร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดินน้องนัท นี่สติกเกอร์นะครับเรามาติดเมื่อวานนะครับตรงนี้
ตามติดชีวิต R สิบห้า เฮ้ยช่องนี้เขาช่องแบบ ไอ อาร์ สิบห้า โนหนึ่งว่ะ
อันนี้เจ้าของโคตรหล่อพี่
เจ้าของช่องเหรอ
ใช่พี่โคตรหล่อ
หนึ่งแม่หนึ่งแม่เสลียง
แล้วเฮ้ยชื่ออะไรด้วยโนหนึ่งมาเรียงนี่วะ
ใช่เพิ่งมีคันเดียว
มีคันเดียวนะ
ใช่
เพราะมันซื้อคันเดียวพี่
ไม่เรียงมีคันเดียว
คือต้องกินเยอะนะมันหิวไว
ที่ท้องร้องที่จะลุกขึ้นมาตอนตีห้า
ใช่
มันต้องสองชามว่ะ
พี่ร้านก๋วยเตี๋ยววิวดีไหม สุดยอด
สุดเฉียบทุกระเบียบนิ้วเลยครับท่านผู้ชม
นี่ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
บิว
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย
อืม
ถอดรองเท้าทำไม
อันนี้ที่เรากางเต็นท์เนาะพี่ตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนั้นคือฝั่งม่อนเดียวดายอืมเขาเพิ่งเปิดเองนะเนี่ยเขาเพิ่งเปิดได้ทีเดียวนะเว้ย
อืม มัน ก็ม่อนเดียวดายจริงๆพี่มันมีอยู่ม่อนเดียว พวกที่เหลือมันอยู่นู่นหมดอ่ะ
อืม
<laughs> สามม่อน
ไอมอนไอมอนใหม่ของตรงกอเซโลอ่ะที่เพิ่งถางอ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูดีกว่า พี่ว่าน่าจะวิวดีนะเพราะว่าครั้งที่แล้วตอนเรามามันเป็นป่าหมดเลยนะเว้ย
อืม ใช่พี่ ตอนขาลงนะแวะขึ้นไปดูนิดนึง มันเหมือนเป็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาอะ
อืมอืม
น้ำด้วย
ใช่
ไม่เป็นไร เด็กก็ เด็กก็เอาไปกิน
กินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยครับทุกคนตกชามละสามสิบบาทนะครับ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะครับทุกคน ราคาก็ไม่แพงนะสามสิบบาทเอง
นี่เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะยิงยาวไป แม่เสลียงเลยนะครับจะใช้เส้นทางของกอเซโลนะครับจะเป็นทางลัดที่สิบแปดกิโลที่ เรามากันครั้งที่แล้วนะครับผม เอ่อสวัสดีครับพี่ ครับผม <laughs> นี่นะครับทุกคนกอเซโลจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายของหมู่บ้านนะครับ บุญเลอเมื่อวานนะครับผมเลี้ยวซ้ายนะฮะ ขอ ที่กำลังเชื่อมต่อนะทุกคนมันเลยไปกอเซโล ถนนใช้ได้อยู่ กอเซโลแล้วครับทุกคน ทางตรงนี้นะครับที่เราขึ้นไปกลางกันครั้งที่แล้วนะครับ เป็นลานที่สองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ลาน แรกๆเลยนะครับลานที่หนึ่งนะ ว้าวเส้นทางที่เราคุ้นเคยนะฮะเพราะว่าเราเคยมาแล้ว ตรงนี้คือจุดชมวิว ที่แรกๆเลยนะทุกคนจุดชมวิวที่หนึ่งของกอเซโลนะครับ สังเกตได้ง่ายเลยก็คือมันจะมีป้ายโรงเรียนบ้านกอเซโลตรงที่มีธงนะครับผม เราขึ้นไปดูป่ะไหนๆก็มาแล้ว นะครับ ครับผม ไปเดี๋ยวไปดู ลานที่สามกันนะครับผม อยู่ข้างบนนะฮะ โอเคเราต้องเว้นช่วงกันหน่อยนะฮะ ทางชันมากทุกคน อือหือ โอ้โห วิวสวยครับทุกคน นี่ทุกคนตรงนี้วิวสวยครับ ตอนเช้าหมอกจะลงมาเต็มเลยนะครับผม ตอนนี้หมอกเริ่มหายแล้ว โน่นนั่นจะเป็นแม่น้ำสาละวิน อื้อหือ ตอนนี้คือหมู่บ้านกอเซโลนะครับทุกคน เข้ามาสู่ในหมู่บ้านแล้ว โรงเรียนกอเซโลนะครับ เด็กบดีทะลุห้องออกมาเลยนะครับ เด็กที่นี่น่ารักมาก <laughs> ตอนนี้กำลังซื้อขนมไปแจกเด็กๆนะฮะ ง่ายเลยเนาะซื้อ ขนมนี่เลยแล้วก็ไปแจก
ไม่ต้องขนมาลำบาก
เออถูกลด
อุดหนุนชาวบ้านด้วยไปในตัว
ราคาห้าบาทไม่แพงครับ ดีเลยซื้อตรงนี้ไปแจก
วันเด็กวันเด็ก
นี่ครับ
ชอบขึ้นดอยมัน
ขนม แจกเด็กๆทั้งหมดสี่ร้อยบาทพอดีเนาะ
แปดสิบคน
ครบ แปดสิบคนนะครับผม
ลุงบอกว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าคนก็เลยซื้อไปแปดสิบคนอ่ะ
กลมๆไปเอาขนมไปให้เด็กกันครับผม
นี่ครับ ขนมที่เราจะไปแจก
ซานตาคลอส biker
เฮ้ย หนักนะเนี่ย
<laughs> หนักให้พี่โอ๊ตนะ
นั่นนะเอาลง
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
อาร์ตให้เรานะครับจะเจอกันที่แม่เสลียงพี่
ไปเลยครับผม
บาย ดูว่าโรงเรียนจะ เพราะว่า
โอเค
เราจะเข้าไปนู่น
ถึงโรงเรียนแล้วครับทุกคน
เนี่ยเรียกครูอยู่ตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวเราจะให้ครูนะแล้วก็ให้ครูไปแจกเด็กๆอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ก็ อยู่ที่หน้า โรงเรียนกอนเซโลนะครับเดี๋ยวเราจะฝากแจกให้เด็กหน่อยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
นะครับน่าจะครบจำนวนคนพอดีครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะจะถ่ายรูป
ครับผม
มีกี่คนไหมคะ
มีเก้าสิบเก้าคน
อ่า
อ้าวไม่พอ
อ้าว
อ๋อแต่ว่าส่วนหนึ่งอยู่ที่ปูทาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคน
อ๋องั้นครบ
โอเคงั้นพอเพราะ
อ๋อ
ครับผม
ว่ามีมาแปดสิบพอดี
อ๋อได้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถามลุงที่ร้านลุงบอกว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าคน
อ๋อ
ก็เลยเอามาแปดสิบ
อ๋อหมอกสวยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวยครับ
เลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายรูปหรือถ่ายอะไรไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เลยครับเดี๋ยวไม่ให้เฉยครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ไป
บาย
โอเค
เรียบร้อยครับ
ลงกลับไปแม่เสลียงครับทุกคน
ไปจัดการซื้อของให้น้อง